ช่องแคบ นี่พ่อแม่แม่ทางนี้ก็เป็น ลูกหลานของลุงเท่านั้นแหละแต่ว่ามัน เขาเป็นห้องสเตย์ของตามบ้าน เลยจะให้ลูกหลานเนี่ยไปนอนตามห้องสเตย์ตามบ้านนะครับ ครับลุงก็เป็นผู้นำในชุมชนที่นี่ว่าเราก็ดูแลศูนย์วัฒนธรรมที่นี่ ก็ลุงก็ได้เป็นคณะกรรมการของ วัฒนธรรมด้วย
ใช่ค่ะ ทางนี้ก็จะเป็น คือบ้านจะหลังนี้แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นพี่เพชร แล้วก็ทางนู้นก็จะเป็นพี่น้าแล้วก็ทางนู้นก็จะเป็นพี่เต้ง ทางนู้นก็จะเป็น
อยู่มาก่อน กฎหมายพรบป่าไม้ทุกฉบับเลย อยู่ในอุทัยธานี อุทัยธานีเมื่อก่อนสมัยก่อน ก็ เป็นเจ้าเมืองเขาเรียกว่าเจ้าเมืองเขาชื่อว่าพระตะเบิกทางการเขาเรียกว่าแต่ทางภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าผู้ตะเบิก อันนี้เป็นบรรพบุรุษของกะเหรี่ยงอุทัยธานี ไม่ได้แยก แยกย้ายมาจาก ถิ่นฐานที่ไหนเลยไปอยู่ตั้งเดิมอยู่มานาน สมัยก่อนแม่น้ำสะแกกรังอีกภาคหนึ่งก็ เป็นมอญภาคหนึ่งก็เป็นกะเหรี่ยง รอบเขาสะแกกรัง หรือแม่น้ำ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นมอญทั้งนั้นมอญกับกะเหรี่ยง แค่สองภาษาอยู่ร่วมกัน สมัยนั้นก็ น่าจะนานอยู่แล้วแหละเพราะว่าเขายัง เกิด เขาเรียกว่าอะไรนะ สมัย เรียกไปนะ เรียกไปตั้งขับ ที่ตะเปิด
ใครกันใจอยู่แล้ว
นั่นแหละเขาก็มาขอตั้งทัพกับพระตะเบิกที่อุทัยธานี
หนึ่งชื่อ
เลยก็ขยับเข้ามาขยับเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ขยับเหมือนกัน ขยับมาที่ หนองฉาง เข้ามาอยู่หนองฉางแล้วก็เข้ามาเรื่อยๆขยับเข้ามาเรื่อยๆสุดที่นี่เลย ก็อุทัยธานีก็มาหมู่บ้านผู้เหม็นเนี่ย แล้วก็จะไปสุดที่แก่มะกรูดอำเภอบ้านไร่ เขาไปสุดที่นั่นแหละสุดตรงนั้นแหละต่อไปทั้งนั้นก็อุทัยธานีไม่มีละมีหมดหมู่บ้าน อุทัยธานีลุงก็เคยสำรวจมาว่าอุทัยธานีมันมีหมู่บ้านกะเหรี่ยงเท่าไหร่นะลุงก็ลืมแล้วต้องคิดค่อยๆคิดจะคิดได้ แต่ว่า ณปัจจุบันหรือว่าช่วงที่ลุงเป็นเด็กก็ลุงก็ยังมีความสุขอยู่นะ แต่มันก็มาติดขัดอยู่ที่ว่าเราช่วงนั้นก็ เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ใช้ยาสมุนไพรตามบ้านหรือว่าใช้ หมอ อย่างเช่นลุงเจ้าวัดนี่ก็เขาว่า เขาจะเป็นอาจารย์คนผู้เฒ่าผู้แก่เป็นอาจารย์เป่า เขาเป่าน้ำมนต์มั่งแล้วก็เขาดูเริ่มดูยามั่งเป็นอะไรเป็นอะไร อย่างเจ็บไข้ได้ป่วย ต่อที่อื่น ป่าข้างหลังก็จะฟื้นขึ้นมาใหม่ เหมือนเดิมจนกว่าต้นไม้หรือว่า ต้นอะไรก็แล้วแต่มันจะฟื้นขึ้นมาเป็นป่า สมบูรณ์นะ เราก็จะไปฟันใหม่หมุนใหม่อีกทีนึง หมุนเจ็ดแปดปีรอบใหม่อีกทีนึง เราใช้พื้นที่ไม่ใช่ว่าเราสมัยก่อนเราไม่ได้ใช้พื้นที่อย่างปัจจุบัน เราใช้พื้นที่รวม
ไม่มีที่ใครที่มัน
ไม่มีที่ใครที่มันเราจะฟันตรงไหนฟันได้ มีความเปลี่ยนแปลงมาเรื่องที่ทำกินก็ในเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้านี่ก็เริ่มเริ่มมีผลกระทบกับเรา เยอะขึ้นแล้ว เรื่องทำหากินจะเข้าหาของป่าจะเข้าในป่าก็มีกฎหมายกดดันแล้ว เราก็ต้องล้อมรอบเข้าไป พอมาถึงสองพันห้าร้อย สามสิบห้า ก็มีผลกระทบกับเราอย่างหนักแล้ว เขาก็เริ่มจับเราแล้วเริ่มจับกลุ่มเรื่องทำไร่อย่างเงี้ย เขาจะไม่ให้ทำแล้ว เราทำไร่เมื่อเราก็รอบๆทำเราทำไร่ทุกปีทุกปีเราก็ต้องไปกันทุกวันเราก็ รับรอบไปไม่มันก็ไม่รอด ก็สักวันมันก็ต้องเจอต้องโดนจับ ก็ที่นี่ก็โดนจับไปหลายหลายคนเหมือนกัน โดนดำเนินคดีไปบ้างติดคุกบ้าง อย่างเรายังไงก็ไม่พ้นหรอกว่า คุกมันเราไม่มีตังจะไปเสียให้เขาอ่ะ
นะคะก็จะมีดอกข้าวพรรษาเหลืออลังการไปหมด แต่ก่อนนะคะ แล้วก็ชื่อหมู่บ้านก็จะเป็นภูไม่หม่อง แล้ว พี่น้องก็อย่างว่าแหละพี่หน่อยก็พูดไม่ชัดคือเราพูดภาษาภาษากลางไม่ชัดหรือว่าภาษาไทยก็เลย เป็น ภูเหม็นหรือว่าภูไม่ก็คือ หรือว่าทางการจะไม่มีตัวอักษรหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบก็เลยกลายเป็นภูเหม็น ธรรมดาภูไม่ค่ะภูไม่ก็คือว่างหรือว่าดอก
เข้าพรรษา
ดอกเข้าพรรษาจะออกดอกเฉพาะเข้าพรรษาแต่ว่าในชุมชนของเราจะเป็นดอกสีเหลือง
เขาใหญ่แล้วเขาสูงแล้วเขามียศมีตำแหน่งแล้ว แต่ว่า เราผูกแขนเราก็ต้อง ตั้งแต่แรกเกิดเกิดมาพอสะดือขาด ก็เราก็จะต้องผูกแขนเรียกขวัญแล้วก็ตั้งชื่อตั้งชื่อกะเหรี่ยง เขาเรียกว่าตั้งชื่อเรียกขวัญ ทุกคนเลยไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเขาก็ต้องเรียกชื่อตั้งขวัญ เรียกขวัญตั้งชื่อมันก็ต้องมี กะเหรี่ยงสำหรับกะเหรี่ยงได้เลยแต่กะเหรี่ยงอื่นก็ยังยังเช่นปฏิทินสากลนี่แล้วนะ เพราะว่าถ้าเดือน เดือนหกก็มันก็ ไป ถ้าเดือนสากล ก็ครึ่งครึ่งปีไปแล้ว แต่เราไปในเขาก็สิ้นปีเมื่อเดือนสิบสองเดือนสิบสองก็ปฏิทินสากลก็สิ้นปีแล้ว
ไหม ก็คือพระพุทธเจ้าตอบว่าถ้าเจ้ากลับไป เราให้สัญญาก็คือให้คำมั่นสัญญา จะให้มนุษย์ทำตามพิธีกรรมที่เจ้าขอไว้และพิธีกรรมที่เจ้าว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ข้าวจึงตอบไปว่า ในทุกๆปีของการเกี่ยวข้าวเสร็จจะต้องมีพิธีกรรมทำบุญก็คือพิ้งบึงอยู่ก็คือพระแม่ พระแม่โพธิ์ศพ เพราะเป็นการเคารพต้นข้าวเมื่อพระพุทธเจ้าได้ฟังอย่างนั้นจึงขอให้ต้นข้าวได้ไปอยู่คู่มนุษย์และ ในการกิน
ทุกอย่าง ก่อนที่เราจะไปฟันได้เราต้องไปขออนุญาตแม่ธรณีก่อนหรือว่าเจ้าป่า เจ้าที่เจ้าป่า เราต้องไปขออนุญาต แต่บางบางพื้นที่เราขออนุญาตไม่ได้ในเมื่อเขาไม่ให้เราเราก็ไม่ได้ทำ แต่ณปัจจุบันเนี่ยช่วงนั้นที่เราขอได้เรายังขออยู่เพราะว่ามนุษย์เราหรือว่าสังคม มันก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่จิตใจเขาก็ยังสงบ ยังมีสิ่งยังมีธรรมอยู่ แต่ณปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าใครก็แล้วแต่ มันก็เพราะเป็นนโยบายของรัฐนั่นแหละกฎหมายของรัฐนั่นแหละมันทำให้ โลกเปลี่ยนแปลงสังคมเปลี่ยนแปลงจิตใจคนเปลี่ยนแปลง เพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยเราไม่มีการขอแล้วแต่เจ้าที่เจ้าทางทำให้ธรณี เราต้องขอกับเจ้าหน้าที่ภาคภาครัฐนะครับ อันนี้ในเมื่อเราขอกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐเนี่ย เราก็ต้องดีก็ต้องทำที่นั่น
เป็น อ่าพี่ พี่ปุ้มอันนี้อ่าแล้วก็น้องหมูเด้ง
มีหมูเด้งด้วย
ใช่ค่ะ ท่านนี้ก็จะเป็น พี่สุพี คือบ้านจะหลังนี้แล้วก็ท่านนี้ก็จะเป็นพี่เพน ก็ทางนู้นก็จะเป็นพี่น้าแล้วก็ทางนู้นก็จะเป็นพี่เต้ง ทางนู้นก็จะเป็นป้าโพค่ะอันนี้ก็วันนี้ วันนี้ พี่น้องจะดูน้อยเพราะเพราะว่าฝนฝนยังไม่เปิดบางที่ก็ยังตกอยู่ออกมาจากบ้านไม่ได้ ก็ยังตกอยู่ก็เลยจะปกขานิดนึง
พัฒนาการหรือประวัติศาสตร์ของชุมชนที่เกี่ยวข้องกับการอยู่กับป่า นะครับแล้วก็สุดท้ายก็เหมือนกับโดนนโยบายของรัฐที่พยายามจะเอาผืนป่าคืนอย่างเงี้ยชาวบ้านก็จะมีวิธีการในการต่อสู้ต่อรองยังไง นะครับแล้วก็อาจจะพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ครับลุงคานว่าคนรุ่นใหม่นะลูกหลานกะเหรี่ยงรุ่นใหม่ๆอย่างเงี้ยนะครับเขามีวิธีคิดเรื่อง ความเป็นคนกะเหรี่ยงยังไงอัตลักษณ์มีความเปลี่ยนแปลงไปไหมเรื่องภาษาเรื่องการแต่งกายเราก็จะได้เห็น การเปลี่ยนแปลงของชุมชนเนาะที่มันมีการเคลื่อนไหวนะครับเดี๋ยวก็ให้ลุงอังคารนะเป็นคนบรรยายนะครับ
ครับขอกลับสวัสดี นักศึกษาทุกๆคนด้วยนะครับอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าลุงอังคารอยู่ที่นี่เกิดที่นี่บรรพบุรุษเกิดที่นี่ อยู่มานาน อยู่มาก่อน กฎหมายพรบป่าไม้ทุกฉบับเลย
ตอนนี้ ทั้งโดนคดีทั้งโดนจับ ก็คืออันนี้มันเกิดผลจากในพื้นที่คือ ถ้าความเจริญเข้าไปเยอะวิถีชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปก็คือปัจจุบันนี้ก็คือเราก็จะช่วยในส่วนที่เราช่วยได้ในชุมชนที่เราช่วยได้เราก็จะพยายามว่าตามวิถีชีวิตของเราที่เราต่อรองกับหน่วยงานภาครัฐ ตอนนี้ก็คือโดนทั้งคดีโดนจับโดนคดีต่างๆเยอะมาก ที่ พี่น้องชายแก่งกู ว่านจะเป็นว่านเข้าพรรษา แต่ก่อนก็คือจะมี ดอกไม้สองฝั่งลำห้วยภูเหม็นนะคะก็จะมีดอกเข้าพรรษาเหลืออลังการไปหมด แต่ก่อนนะคะ แล้วก็ชื่อหมู่บ้านก็จะเป็นภูไม่บ่อง แล้ว พี่น้องก็อย่างว่าแหละพี่หน่อยก็พูดไม่ชัดคือเราพูดภาษาภาษากลางไม่ชัดหรือว่าภาษาไทยก็เลย เป็น ภูเหม็นหรือว่าภูไม่ก็คือ หรือว่าทางการจะไม่มีตัวอักษรหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบก็เลยกลายเป็นภูเหม็น ธรรมดาภูไม้ค่ะภูไม้ก็คือว่างหรือว่าดอก ดอกข้าวพรรษาจะออกดอกเฉพาะข้าวพรรษาแต่ว่าในชุมชนของเราจะเป็นดอกสีเหลือง จะออกเฉพาะข้าวพรรษาอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยเด็กนี้ออกมาไม่หมดเลย
มึงไม่ได้เคยขึ้นไปเจดีย์ใช่ไหม
โอ้โหกูมากูอยู่แต่ตรงนี้ <laughs> ไม่เคยไปไหน
เหรอ
มีไอ้ไอ้ที่ไปไปไล่
เหิม เออเด็กไม่มาไม่หมดนะ
ครับ เดี๋ยวผมแค่กลัวเขาสะดุดเฉยๆล้ม ไม่ติดเดี๋ยวลอง
มันเป็นหน้าที่ของผม มันเป็นหน้าที่ อ๋อเรานี่ก็ไม่ทันสมัยทางวิดีโอเราก็สามารถ
ครับ
ถ่ายกล้องได้นะ
อันเนี้ยเป็นเจ้าวัดอีกองค์หนึ่งนะอยู่ที่บ้านไซเบอร์ เจ้าวัดทองอินที่ที่เล่าถึง เพิ่งเกิดใหม่เลยนะเจ้าวัดสามปีแล้วเนาะสี่ปีแล้วสี่ปีแล้ว มีเจดีย์ใหญ่แล้ว
ก็เล่าเรื่องที่ได้เหรียญของเรา มันเป็นยังไง ก็นับปัจจุบันก็
แต่ก็แต่ก็เขาได้แล้วเนี่ย
ลูกลูกชายพี่ก็
แต่ว่าอันเนี้ยน่าทำกินฉิบมากเลยนะเพราะว่าลูกสาวของเจ้าวัดทองอินมาแต่งงานกับลูกชายของแม่ย่า
หลานๆนะเข้าไป
จะมีเครือข่ายความสัมพันธ์กันลองไปไล่กินฉิบก็ได้ คือลูกหลานเจ้าวัดแต่งงานกันเนาะท่านเจ้าวัด
อืม
ของพี่ไม่ต้องตัด
เมื่อก่อนก็เขาไม่เอาล้อรุ่นหลังเราดีกว่าจะไปเจ้าว่า
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้ เขาเอาก็ลืม
ถ้าลุงจะบอกแล้วก็ มันก็ บอกตามตำรานั่นแหละ
อืม
อย่างพระก็เขาว่าท่านก็รักษา พระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง อย่างเจ้าวัดก็อีกองค์หนึ่ง
ก็จะเป็นถ้า กรณีที่เจ้าวัดแม่ย่าข้างใดข้างหนึ่งเสียก็จะแต่งงานใหม่ไม่ได้ คือต้องอยู่
เจ้าว่าคือ
ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคือแต่งงานใหม่ไม่ได้
พระเนี่ย มันยังไม่นั่นน่ะ เจ้าว่านั้นเป็นที่ละ
เจ้าวัดรักษาอย่างเช่นเราเปรียบเทียบเหมือนต้นไม้เรา
อืม
รดน้ำให้ต้นไม้อะ เจ้าวัดรักษาถึงราก
ครับ
รักษาทั้งกกทั้งราก พระรักษาทั้งกิ่งทั้งใบ
คือมันมีมันมีตำราเนาะสมัยก่อนที่ผมมาสัมภาษณ์ท่านเจ้าวัดอ้วนมีตำราที่เขาพูดถึงความเป็นมาของเจ้าวัด คนทั่วๆไปหรือว่าในทางประเพณี
อ่า ต้องให้ผู้ช่วยนี่แหละมันอธิบายให้ผม
เอาเอาอย่าอย่าอย่าได้ยิน
โอ้ตั้งแต่ไม่สบายนี่มันพูดเพ้อก็ไม่เข้าคล่องเลย
อ๋อครับ ครับ
ยังไงเหมือน ลิ้นมันไม่ค่อยไปเลยอย่างเงี้ยยังไงไม่รู้
อืม เพราะสมัยก่อนเจอท่านท่านยังแข็งแรงอยู่เนาะแต่ว่าช่วงสองสามปีอะไรเงี้ยท่านก็
อืมตอนนั้นยังเออตรงครับปีนั้นยังแข็งแรงอยู่
อืม
พอเป็นป่วยแล้วก็โอ้โห
ทุกปีนี่
เนี่ยแต่ไอ้ลูกชายเขาเสียไปคนนึงโอ้โหเสียติเสีย
ครับ อืม
เสียขวัญหมดเลย
นั้นหมดเลยเสียขวัญก็อะไรไม่รู้ไม่ไม่ไม่ค่อย
ครับ
สมบูรณ์แบบเลยเนี่ย
อ๋อที่ลูกชายคนโตนั่นนะฮะ
ใช่
ครับ
ลูกไทย
อ๋อคนนี้
เออคนเนี้ย
อืม
ท่านก็ คือเขาต้องอยู่ในชุมชนเนี่ยเขาก็ต้องปฏิบัติว่าเขาต้องดูแล พี่น้องคนในชุมชนชาวกะเหรี่ยงได้เหลืองนี่ทุกคนเลยว่า เขามีเรื่องอะไรก็เขาต้องมาปรึกษา เขามาปรึกษาแล้วเขาก็จะบอกวิธีกรรมให้สิ่งไหนที่ เขาทำได้เขาก็จะทำ สิ่งไหนที่ทำไม่ได้เขาแนะนำ
เอ่อพวก เกี่ยวกับพวกประเพณีเนี่ย
เกี่ยวกับพวกประเพณีจารีตวัฒนธรรม อย่างเช่นจะทำบุญไหว้เจดีย์สักครั้งหนึ่งเนี่ย ท่านก็ไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีเขาจะไปโฆษณาหรือว่าไปประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านเขา อย่างนี้เขาก็ไม่มี เขาทำไม่ได้เขาผิด เขาต้องมอบหมายให้กับลุงนี่ไปประชาสัมพันธ์ได้
อย่างนั้นแหละ
ก็เลยปล่อยให้มันผุลง
อ๋อครับ
สูงไปอย่างนั้นแหละ
อ่า
ถ้า
ถ้าที่เสียเบื่อ
เราไปกันหมดเนี่ยนะสองคนเนี่ย
ครับ อืม
ถ้าเจ้าวัด แม่ย่าเสียกันหมดในหมู่บ้านนี้ไม่มีเจ้าวัดเลยแม้แต่พระองค์เดียวก็แม่ย่าก็ไม่มีเจ้าวัดก็ไม่มีเสียกันหมดแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าจะไม่มีเกิดขึ้นใหม่นะ
ครับ
ถ้าเรามีอะไรเหตุอะไรเราก็มาขอกราบขอ
อ๋อเจดีย์ได้
อืมเขาก็
สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเจดีย์ได้
เจดีย์เจดีย์
ครับ
แต่เราไม่ต้องซ่อมแซมนะ
ล้างเนี่ย
ครับก็ปล่อยไว้อย่างนั้น
ขอให้มันเป็นกองกองดินไว้อย่างนั้นแหละ
ครับ
ยังไม่ขอได้
เพราะบางพื้นที่ก็เท่าที่เห็นก็กลายเป็นป่าไปเลยนะ
ครับ
คือปล่อยให้เป็นป่าไปเลยก็คนไม่ทำอะไร
อืม
ครับ
ถึงแม้ว่าลูกหลานท่านจะเป็นเจ้าวัด องค์ต่อไปก็ต้องไปสร้างที่ใหม่
อ่า
ที่มา
สร้างที่ใหม่
พอโตก็ผู้หญิงผู้ชายไม่รู้แล้วไปทั่วเลยเออบางทีก็สองสามวันก็พ่อแม่ไม่เห็นหน้าก็มี
อ่า ครับ ครับ
เออเพราะอย่างนั้นแหละเพราะ
อืม ครับ
ฝันเขาไม่ได้ฝันได้ดีเนี่ย
อ๋อแต่ถ้าฝังในดินก็จะไม่เป็นแบบอย่างนี้ตรงนี้อ่า
ไม่เป็นอย่างเงี้ย แต่แตะก่อนนี้ไม่มีอ่ะ
ครับ ครับ
แต่แต่เขาฝันแล้วก็เขาแขวนกับต้นไม้เนี่ย
ครับ
เออเด็กก็ ไม่ดื้ออย่างนี้หรอก
ครับ
เราสอนง่าย
อืม ครับอืม โอเค
ครับ
เขาเขาจะดูรูปภาพที่ถ่ายอยู่ที่นะ
รูปภาพ
ที่ไทยเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องนี้นะมั้ง
อยู่ เครื่องผมนี่ฮะ
ช่างนี้
พี่วินัยก็ส่งให้พี่สมก็ได้นะ
ได้ผมจะส่งพิมพ์ก็ได้
ไว้อะไรครับ จะได้แบบ
เดี๋ยวผมจะไปให้ เป็น
ช่วงนี้
รู้สึกว่า
ตะโพกสิบกว่าไร่หมดเลยละน้ำมันรูดไปอ่ะ
ครับ
ครับอืม ก็จะคือไปเผาที่ที่ที่ไปซ้ำกับคนอื่นไม่ได้ต้องหาที่ใหม่
ไม่ได้ ต้องหาที่ใหม่
ครับ
这这这这跑都有的，哎呦那个车，哎呦那个不会的，的。
อืม ครับ
แต่เราเผาเนี่ยก็
อืม
ไอ้สมมติว่าถ้าเรา
ครับ
ไอ้ศพเนี่ยเราก็เผาตรงนี้ใช่ไหมล่ะ
ครับ
แล้วก็หัวไว้ทางเนี้ยแล้วก็ขาที่เนี่ยเผาอีกต้นนึงก็จะเว้นแล้วแต่ว่าขามันเหยียด
ครับ
ทั้งหัว ของเก่าของเก่ามันก็ไม่ได้อีก
อืม
เสาบ้านไม่หักเหรอ
ไม่หัก
ต้องขึ้นก่อนเลย
เดี๋ยวอ้อมไปนานฝั่งนู้น
ไปคอนเสิร์ตนายเลยโอ้โหนั่นสองร้อยโลอ่ะ
ขึ้นได้ไหม ฮะ ไม่เสีย
แข็งแรงไม่เป็นไร เชื่อสิ ปีแล้วใหญ่กว่านี้อีก
ขวามือ
ก็ยังถล่มเลย
ขึ้นได้ไหม กลัวไหม อันนี้น้ำเยอะสุด
ครับ
ที่เข้าศึกษา ระดับสี่ปีห้าปีเนี่ย ปีนี้น้ำเยอะสุด